สวัสดีครับ กลับมาสู่การสำรวจเนื้อหาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจชวนคิดมากๆครับ คือเรื่องการมองเห็นด้วยจิต
ค่ะ หรือที่บางทีก็เรียกว่าดวงตาที่สาม
ใช่ครับ ซึ่งเราจะดูจากบทความชุดดวงตาที่ 3 การมองเห็นด้วยจิตของลุงเต่าเล่าอนาคตนะครับ
อือหือ
คือเรื่องมันเริ่มจากคำถามง่ายๆ แต่น่าสนใจมากครับว่าไอ้ภาพที่เราเห็นตอนหลับตาเนี่ยครับ ที่บางทีมันชัดมาก ชัดจนรู้สึกว่าจริงยิ่งกว่าฝันอีก อันนี้มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ แล้วในเนื้อหาเขาว่าไงคะ
เนื้อหาที่เรามีเขาก็ให้คำอธิบายไว้นะครับว่านี่อาจจะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าการมองเห็นด้วยจิต
อ๋อ การมองเห็นด้วยจิต
ครับ ไม่ใช่การมองด้วยตาเนื้อของเรา แต่เป็นการมองผ่านศูนย์กลางแห่งการรับรู้ของจิต
ศูนย์กลางการรับรู้
หรือที่เขาเรียกว่าดวงตาที่3ที่แบบไม่เคยหลับเลย
น่าสนใจค่ะ
ครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ มาทำความเข้าใจกันว่า การรับรู้แบบนี้มันคืออะไรตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายนะครับ แล้วมันทำงานยังไง เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไหม แล้วมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะ คือต้องย้ำก่อนนะคะว่าแนวคิดนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการมองเห็นด้วยตาจริง ๆ แบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน
ครับผม
แต่มันเป็นการรับรู้หรืออาจจะเป็นสัญชาตญาณที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ
อืม
ซึ่งเนื้อหาเขาก็เชื่อมโยงไปถึงศูนย์กลางของความตระหนักรู้หรือ awareness ของเรา
อือหือ
แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ที่บทความเขาพยายามจะชี้ให้เห็น ก็คือความแตกต่างระหว่างการที่เรามองเห็นแค่สิ่งของภายนอก
ครับ
กับการที่เราเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานหรือความหมายที่มันอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น การรับรู้ถึงความรู้สึกจริง ๆ ของคนอื่น ที่อาจจะซ่อนอยู่หลังใบหน้าที่ยิ้มแย้ม หรือการเข้าใจบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเราอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ เข้าใจประเด็นแล้วครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาลองเจาะลึกกันในประเด็นแรกเลยนะครับว่า นิยามของดวงตาที่ 3 หรือการมองเห็นด้วยจิตตามเนื้อหาเนี้ยเขาว่าไว้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ มันคือการรับรู้ผ่านศูนย์กลางแห่งการรับรู้ ไม่ใช่ตาเนื้อ แต่เป็นเรื่องของจิต แล้วก็ใช้คำว่าดวงตาที่ 3 เรียกสิ่งนี้
ค่ะ
สิ่งที่บทความนี้ชี้ให้เห็น และผมว่ามันน่าสนใจมากคือ ดวงตาที่ว่านี้ไม่ได้มองแค่วัตถุภายนอก
อือฮึ
แต่สัมผัสสิ่งที่อยู่ลึกลงไป เช่น พลังที่อยู่ในสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา
พลังงานที่มองไม่เห็นด้วยตาปกติ
ใช่ครับ หรือความรู้สึกจริง ๆ ที่อยู่หลังหน้าตาคน
อืม
หรือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ หรือแม้แต่แสงสว่างในความมืด
โห ฟังดูเป็นนามธรรมเหมือนกันนะคะ
ครับ และเขายังอ้างถึงประสบการณ์ที่ว่า พอดวงตานี้เริ่มทำงาน โลกทัศน์มันอาจจะเปลี่ยนไปเลย จนรู้สึกว่าโลกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
มุมมองนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าแหล่งข้อมูลกำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับพื้นฐานของการรับรู้เลยนะคะ
ครับผม
คือจากเดิมที่อาจจะมองแค่เปลือกนอก ผิวเผินมากๆ ก็กลายเป็นการหยั่งรู้ถึงแก่นแท้หรือความหมายที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
เหมือนมองทะลุเข้าไปข้างใน
ใช่ค่ะ มันคือการรับรู้ความเชื่อมโยงความหมายที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ต่างๆ ซึ่งถ้าจะให้เทียบนะคะ ก็อาจจะคล้ายๆ กับการทำงานของสัญชาตญาณที่มันเฉียบคมขึ้นมากๆ
อ๋อ
หรือการที่เราเกิดความเข้าใจในเรื่องต่างๆ อย่างถ่องแท้ลึกซึ้งขึ้นมาเองอะค่ะ
และการเปิดของดวงตาที่ 3 นี่แหละครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เนื้อหามีคำอธิบายที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่ามันเปิดเมื่อถึงเวลา
เมื่อถึงเวลา
ครับ แต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญคือ เราต้องมีความพร้อมที่จะเห็นความจริงนั้นด้วย
ความพร้อมหมายถึงความพร้อมแบบไหนคะ
เขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจครับว่า หลายคนอาจจะอยากเห็นความจริงสูงสุดของจักรวาลนะ แต่กลับยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในตัวเอง เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ความจริงบางอย่างมันอาจจะเจ็บปวดหรือไม่ตรงกับที่เราอยากให้เป็น
ครับผม ทีนี้มันมีสัญญาณอะไรที่อาจจะบอกเราได้ไหมครับว่ากระบวนการนี้มันกำลังเกิดขึ้น
อ่าฮะ มีบอกไว้ไหมคะ
ในเนื้อหามีให้แนวทางไว้หลายอย่างเหมือนกันครับ เช่น อาจจะเริ่มรู้สึกถึงการเห็นภายใน แม้กระทั่งตอนหลับตาอยู่
เห็นเป็นภาพเลยเหรอคะ หรือว่ายังไง
อาจจะไม่ใช่ภาพชัดๆ เสมอไปครับ แต่อาจจะมาในรูปของความเข้าใจฉับพลัน
อ๋อ เหมือนปิ๊งวับขึ้นมา
ใช่ครับ หรือรู้สึกรู้คำตอบบางอย่างขึ้นมาเฉยๆ โดยต้องคิดวิเคราะห์เลย
อืม อืม
บางคนอาจจะมีประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่เปลี่ยนไป เช่น เห็นแสงสีแปลกๆ แวบๆ ตรงกลางหน้าผาก
ค่ะ
หรือได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนคลื่นความถี่ หรือรู้สึกเหมือนมีลมเบาๆ พัดผ่านกลางใจ อะไรทำนองนั้นครับ
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะ
ครับ ปรากฏการณ์เหล่านี้เนื้อหาเขาเรียกรวมๆว่าเป็นสัญญาณของการตื่นของจิตแห่งการเห็น
การตื่นของจิตแห่งการเห็น ประเด็นเรื่องความพร้อมกับความจริงภายในที่บทความพูดถึงนี่น่าพิจารณามากเลยนะคะ
ครับ
มันสะท้อนว่าการรับรู้แบบนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ กับทุกคน หรือเกิดขึ้นปุบปับ
ต้องมีพื้นฐานบางอย่างรองรับ
ใช่ค่ะ อาจจะต้องอาศัยวุฒิภาวะทางจิตใจ หรือทางจิตวิญญาณในระดับหนึ่ง ส่วนสัญญาณต่างๆ ที่ยกมาเมื่อกี้นี้ ก็ดูเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลมากๆนะคะ ค่อนข้างเป็นนามธรรม
ครับผม
ซึ่งบทความก็อธิบายว่าเป็นการตื่นของจิตแห่งการเห็น ถ้ามองในภาพรวมนะคะ อาจจะเชื่อมโยงได้กับแนวคิดเรื่องความรู้สึกไวหรือ sensitivity ที่มันละเอียดขึ้น
อ๋อ
หรือความตระหนักรู้ awareness ที่มันเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกตินะคะ
เข้าใจครับ แล้วถ้ามองในมุมที่มันจับต้องได้มากขึ้นหน่อย อย่างเรื่องกายภาพล่ะครับ เนื้อหามีการเชื่อมโยงเรื่องนี้กับส่วนไหนในร่างกายเราบ้างไหมครับ
มีพูดถึงไหมคะ
มีครับ มีการกล่าวถึงความสัมพันธ์กับต่อมไพเนียล pineal gland
อ๋อ ต่อมไพเนียลที่อยู่กลางสมอง
ใช่ครับ ต่อมเล็กๆ ตรงนั้นเลย ซึ่งหน้าที่ทางวิทยาศาสตร์ที่เราทราบกันดีก็คือ ผลิตเมลาโทนิน ควบคุมการนอนหลับการตื่น
ค่ะ
แต่ในมุมมองของบทความนี้นะครับ เขามีการอ้างถึงทฤษฎีเพิ่มเติมว่า ต่อมนี้อาจจะทำหน้าที่คล้ายๆ กับประตูเชื่อมมิติ
ประตูเชื่อมมิติ
ครับ เป็นจุดที่จิตของเราสามารถเข้าถึงภาพความฝัน หรือเข้าถึงความจริงในระดับที่มันละเอียดอ่อนกว่าปกติได้
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจน่าค่ะ แล้วพอต่อมนี้หรือดวงตาที่สามนี้ตื่นขึ้นมา มันส่งผลต่อการทำงานของสมองยังไงบ้างคะ
ครับ บทความก็อธิบายต่อไปนะครับว่า มันจะเกิดการทำงานที่สอดประสานกันมากขึ้นของสมองทั้งสองซีก
ซ้ายกับขวา
ใช่ครับ ซีกที่เกี่ยวกับตรรกะเหตุผล กับซีกที่เกี่ยวกับสัญชาตญาณความคิดสร้างสรรค์ มันจะทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น
อ๋อ คือไม่ได้แยกส่วนกันทำงานเหมือนเดิม
ประมาณนั้นครับ ผลที่ตามมาคือเราอาจจะเริ่มเห็นด้วยความรู้สึก
เห็นด้วยความรู้สึก
และรู้ด้วยภาพในใจได้ชัดเจนขึ้น
อืม อืม
พูดง่ายๆก็คือเนื้อหากำลังอธิบายถึงสภาวะการรับรู้ที่เป็นองค์รวมมากขึ้น ไม่ได้แยกส่วนระหว่างเหตุผลกับสัญชาตญาณ แต่เป็นการบูรณาการการทำงานของทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันนะครับ
ค่ะ ฟังดูเป็นการทำงานของจิตที่สมดุลขึ้นนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แล้วพอการรับรู้มันเริ่มเปลี่ยนไปแบบนี้ มันส่งผลต่อวิธีที่เรามองโลก หรือปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัวยังไงบ้างครับ
โลกจะเปลี่ยนไปไหมคะ
ตามเนื้อหาแล้วเขาบอกว่าโลกอาจจะเริ่มเปลี่ยนสีไปเลยครับ
เปลี่ยนสีหมายถึงยังไงคะ
คือเมื่อมองผ่านดวงตาที่3นี้ เราอาจจะเริ่มเห็นความทุกข์ของคนอื่น แล้วเกิดความรู้สึกอยากช่วยเหลืออย่างแท้จริงขึ้นมา
อ๋อ เห็นอกเห็นใจมากขึ้น
ใช่ครับ หรือเห็นความงดงามในสิ่งธรรมดาสามัญมากๆ ที่เมื่อก่อนเราอาจจะมองข้ามไปเลย
ค่ะ
และที่สำคัญมากๆ คือ เริ่มเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามันเป็นหนึ่งเดียวที่กำลังเคลื่อนไหว
ความเป็นหนึ่งเดียว
ครับ บทความย้ำว่าการมองเห็นในลักษณะนี้ มันไม่แบ่งแยก
อืม ไม่ตัดสินไม่แบ่งเขาแบ่งเรา
ครับผม แล้วความเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องจิตตื่นรู้ล่ะครับ เนื้อหาพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
เกี่ยวข้องกันไหมคะ
เนื้อหาระบุว่าเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยครับ
โอ้ โดยตรงเลย
ไม่ใช่แค่เป็นเครื่องมือเสริมนะครับ แต่ถูกมองว่าเป็นเหมือนประตูของการตื่นรู้เลยทีเดียว
ประตูสู่การตื่นรู้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะ
เพราะเขาอธิบายว่าเมื่อเราเริ่มเห็นถึงแก่นแท้ หรือเห็นพลังงานในทุกสิ่งแล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่การหยุดตัดสิน ถูกผิด ดีชั่วโดยธรรมชาติ
อ๋อ มันเกิดขึ้นเอง
ครับ หยุดมองว่าใครเป็นมิตร ใครเป็นศัตรู และเริ่มสัมผัสได้ถึงความรักที่ซ่อนอยู่ในทุกเงา
ฟังดูมีความเมตตาสูงมากเลยค่ะ
ครับ แกนสำคัญที่บทความเน้นย้ำคือ การเห็นแบบนี้จริง ๆ แล้วไม่ใช่การมองออกไปข้างนอกนะครับ
แต่การมองเข้ามาข้างใน
ใช่ครับ คือการมองกลับเข้ามาในใจของเราเอง
จากมุมมองนี้นะคะ จะเห็นว่าบทความกำลังนำเสนอ ดวงตาที่ 3 ไม่ใช่ในฐานะของพลังวิเศษอะไรแบบนั้น
ครับ
แต่เหมือนเป็นนกลไกภายในตัวเราที่พอทำงานแล้ว มันไปกระตุ้นให้เกิดความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy มากขึ้น
ครับผม
เกิดการละวางการตัดสินหรือ non-judgment แล้วก็เกิดการตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียว หรือ unity consciousness
ซึ่งแนวคิดเหล่านี้
ใช่ค่ะ ซึ่งแนวคิดพวกนี้มันสอดคล้องกับหลักการทางจิตวิญญาณในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลยนะคะ ที่เชื่อว่าการหยั่งรู้จากภายในเนี่ยจะนำไปสู่ความเข้าใจสรรพสิ่งอย่างมีความเมตตา
อือฮึ
และเกิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของสภาวะที่เรียกว่าการตื่นรู้หรือ awakening นั่นเองค่ะ
ฟังดูเป็นการเดินทางภายในที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ แล้วถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะลองบ่มเพาะหรือเปิดรับการรับรู้ในลักษณะนี้ดูบ้าง เนื้อหามีคำแนะนำเชิงปฏิบัติไว้บ้างไหมครับ
มีวิธีฝึกฝนไหมคะ
มีครับ มีแนะนำวิธีการเปิดดวงตาแห่งจิตอย่างอ่อนโยนไว้หลายอย่างเหมือนกัน การรับรู้แบบนี้มันไม่ค่อยปรากฏตัวท่ามกลางความวุ่นวาย
อันนี้พอเข้าใจได้ค่ะ
อย่างที่สองคือ ลองใช้หัวใจนำทางแทนการวิเคราะห์ด้วยเหตุผลอย่างเดียว
ใช้ความรู้สึกนำ
ครับ ปล่อยให้ความรู้สึกได้ทำงานของมันบ้าง อย่างที่สามคือ การฝึกสมาธิ หรือการกำหนดลมหายใจลึก
การทำสมาธิหายใจลึก
ๆ ครับ บทความใช้คำเปรียบเปรยที่น่าสนใจมากว่า ทุกลมหายใจคือการขัดเงากระจกแห่งใจ
ๆ โอ้โห เพราะจังค่ะ ขัดเงากระจกแห่งใจ
และสุดท้ายคือการฝึกสังเกตสิ่งต่างๆ โดยไม่รีบตัดสิน
สังเกตเฉยๆ ไม่ตัดสิน
ครับ เพราะเขาบอกว่าการตัดสินเปรียบเสมือนม่านที่ปิดกั้นดวงตานั่นเอง
วิธีการเหล่านี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่ามันเน้นไปที่การสร้างความสงบภายใน
ครับ
การรับรู้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านการตีความหรือวิเคราะห์อะไรซับซ้อนมาก
ใช่ใช่
และการลดละการตัดสินซึ่งจริงๆเราก็เป็นแนวทางปฏิบัติที่พบได้ทั่วไปเลยนะคะ ในการฝึกสติหรือ mindfulness
ครับผม
และการพัฒนาสัญชาตญาณหรือ intuition ด้วยภาษาที่บทความใช้ก็สวยงามนะคะ อย่างที่บอกว่า ขัดเงากระจกแห่งใจ
ครับ
หรือเปรียบเทียบว่าการเปิดออกมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนแสงรุ่งอรุณที่ค่อยๆส่องทะลุเมฆหมอกแห่งความคิด
ใช่ครับ เป็นการเน้นย้ำว่ามันเป็นกระบวนการที่เป็นธรรมชาติ นุ่มนวล ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ ไม่ใช่การหักหานหรือเร่งรีบ
แล้วถ้าในที่สุดล่ะครับ ถ้าดวงตาแห่งจิตนี้เปิดออกเต็มที่แล้ว ทัศนวิสัยสุดท้ายที่มองเห็นจะเป็นยังไงครับ ตามที่เนื้อหาเขาให้ภาพไว้
จะเห็นอะไรบ้างคะ
บทความกล่าวว่า หากมองด้วยจิตบริสุทธิ์อย่างแท้จริงแล้ว จะเห็นทุกสิ่งตามที่มันเป็น
ตามที่มันเป็นไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น
ถูกต้องครับ ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น หรือตามที่ความคิดเราปรุงแต่งขึ้นมา จะเห็นความเชื่อมโยงอันน่าทึ่งของทุกสรรพสิ่งเลยครับ ทุกชีวิต ทุกดวงดาว ทุกลมหายใจ
โห
ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงการเคลื่อนไหวของจิตดวงเดียวกัน
จิตดวงเดียวกันที่เคลื่อนไหว ฟังดูยิ่งใหญ่มากค่ะ
ครับ ถ้าจะสรุปแก่นความคิดจากเนื้อหานี้ ก็คือดวงตาที่3เนี่ยไม่ใช่ดวงตาแห่งปาฏิหาริย์ที่จะมามอบพลังพิเศษอะไรให้เรา
แต่เป็น
แต่เป็นดวงตาแห่งความเข้าใจที่มันลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
โลกภายนอกอาจจะยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เป็นมุมมองและการรับรู้ของเราเองที่เปลี่ยนไปทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ นั่นคือสาระสำคัญเลยที่บทความพยายามจะสื่อนะคะ การเห็นที่แท้จริงในความหมายนี้เนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ดวงตาทางกายภาพของเรา
ครับ
แต่มันหยั่งรากลึกอยู่ที่หัวใจที่สงบมากพอที่จะมองเห็นความจริงของทั้งหมด
หัวใจที่สงบ
ค่ะ มันเป็นเรื่องของคุณภาพของความตระหนักรู้ภายใน ที่ส่งผลให้การรับรู้ของเราต่อโลก และต่อตัวเราเองเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้สำรวจแนวคิดเรื่องดวงตาที่ 3 หรือการมองเห็นด้วยจิตจากเนื้อหาที่เรามีกัน อย่างค่อนข้างรอบด้านพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ความหมายว่ามันคือการรับรู้จากภายใน ความเชื่อมโยงกับความพร้อมส่วนตัวของเราเอง สัญญาณบ่งชี้ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้
อือหือ
ความเกี่ยวข้องกับต่อมไพเนียลตามที่บทความเขาอ้างถึง ผลกระทบต่อการมองเห็นความเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง ไปจนถึงแนวทางการฝึกฝนเพื่อเปิดรับการรับรู้นี้
ค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะ
และข้อคิดสำคัญที่เนื้อหานี้ฝากไว้ก็คือ การมองเห็นที่ชัดเจนและลึกซึ้งนั้น มันเกิดจากหัวใจที่สงบมากพอ ที่จะเผชิญหน้าและยอมรับความจริงได้
มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันต่อจากเนื้อหาที่เราคุยกันไป
ครับผม เชิญเลยครับ
คือการที่บทความเน้นย้ำเรื่องการเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นไม่ใช่ตามที่ใจอยากให้เป็นนะคะ
ครับ ตรงนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ตรงนี้เองมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่เราจะสามารถแยกแยะได้หรือรู้เท่าทันได้ว่าเมื่อไหร่ คือการที่เรากำลังรับรู้ความจริงโดยตรง
อืม
และเมื่อไหร่คือการรับรู้ที่มันถูกบิดเบือน หรือถูกกรองผ่านความปรารถนา ความคาดหวัง หรือแม้กระทั่งความกลัวส่วนตัวของเราเอง
จะรู้ทันตัวกรองของตัวเองได้ยังไง
ใช่ค่ะ การตระหนักรู้ถึงตัวกรองในการรับรู้ของเราเองตามในที่บทความนี้เสนอนั้น มันอาจจะมีลักษณะอย่างไร หรือมีความหมายในเชิงปฏิบัติอย่างไรบ้าง
น่าสนใจครับ
ค่ะ นี่อาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ให้ลองนำกลับไปพิจารณาต่อ เกี่ยวกับธรรมชาติและกลไกการรับรู้ของแต่ละคนค่ะ